สอนวิธีติดฟิล์มนาฬิกา smart watch แบบง่ายๆ ถ้าฟิล์มเดิมลอกหรือว่ายังไม่มีฟิล์มสามารถลองซื้อไปติดเองได้นะครับทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆปิดนาฬิกาก่อนนะครับ กดปิดเครื่องได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้ลอกฟิล์มเก่าออก ถ้าฟิล์มเยินๆแบบนี้ก็ลอกเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ลอกออกแบบนี้เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดนาฬิกานะครับ ให้หน้าจอไม่มีฝุ่นไม่มีคราบรอยน้ำมันต่างๆนะครับ ตัวสายนาฬิกาถ้าสามารถถอดออกได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ จะได้วางได้เรียบ แต่ถ้าไม่สามารถถอดได้ก็หาอะไรมาลองแบบนี้นะครับ แล้วก็วางนาฬิกาจะได้เข้ารูปเข้ารอย หรือว่าใช้งานไปแล้วฟิล์มชำรุดนะครับ เราก็สามารถเอามาติดเองได้แบบ หลังจากนั้นเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ลอกฟิล์มออกมาเลย ฟิล์มก็จะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งด้านหน้าเราจะใช้ฝั่งด้านหน้าตรงนี้นะ เราก็ให้ลอกเลยนะครับ นี่ลอกออกมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าฟิล์มมันจะติดไม่อยู่นะ มันเป็น hydrogel นะ ขอให้เราวางให้ตรงแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะ เราก็เล็งให้มันตรงนะครับ แบบนี้เลยนะ วางง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ตรงกลางนะครับ ไม่ให้มีอากาศ แบบนี้ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีผ้ามีอะไรเงี้ยก็เอามาช่วยไล่ได้มันก็จะลื่นขึ้นนะสำคัญก็คืออยู่ตรงขอบนะครับ ถ้าเกิดเราติดขอบไม่สนิทมันจะมีฝุ่นเข้ามายัด เราอาจจะต้องเปลี่ยนฟิล์มบ่อยๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไล่มันเสร็จดีแล้วนะครับ เราก็ลอกฟิล์มด้านหน้าออกมาเลย เราก็หาเทปหรือว่าหาอะไรมาลอกออกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นเล็บเล็กๆนะครับ แบบผมนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะลอกได้นะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นฟิล์มด้านในไหมไม่ใช่นะครับที่เราถู นี่แบบนี้ ส่วนถ้ามันมีฟองอากาศแบบนี้นะครับ ก็พยายามไล่ออก หรือไม่ก็ใช้เวลารอนะครับ ตัวฟองอากาศที่ติดแบบนี้มันก็จะทยอยหายไปเองนะครับ ประมาณสัก 1 วันก็น่าจะหายเลยนะ จากที่ผมได้เคยติดฟิล์มมาหลายๆรอบประมาณนี้ครับ หายแน่นอน ถ้าเพื่อนๆสนใจฟิล์ม hydrogel ติดกันรอยนาฬิกานะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นจะเป็นของโฟกัส hydrogel นะครับ แบบนี้เลย สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ตะกร้าซ้ายมือ